ถึงรถแล้วครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่อง เครื่องดูครับ กับลองขับดู เพราะว่าเจ้าหน้าที่ว่าขับได้เลยขับกลับเลย แต่ ห <laughs> กล้อน่าจะไม่ได้ขับกลับครับ เพราะมันไกลครับ
บ่ถึงว่าเมียนก่อน
ต้องลอง ลากไปก่อนเดี๋ยวไปเช็คที่ร้านอีกครับ เนี่ยคันนี้ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ
บวกบวก
ไปแห้งเด้อหัวด่วนได้ว่าท่านได้กอหัว
นี่ ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอฟังเสียง
ว่ามาท่านล็อกหัวดิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง คาดมีบ่
ว่าคุณแก้ใส่
คาดมีบ่
บัว
คาดไม่มี อ่าคาดไม่มีเดี๋ยวไปทำที่ร้านเหมือนเดิม
แก้ใส่
กุญแจไม่มีใส่แบตเตอรี่เรียบร้อย เดี๋ยวเช็ครถก่อนนะครับคันนี้
ปลดเบรกจีนนั่นล่ะปลดเบรกจีนนั่นล่ะ
เจ้าหน้าที่ว่ารถขับได้เลย
แกมันก็ได้ล่ะ
ขับได้ไหมพ่อมีเบรกมีคลัตช์ไหมนี่
คือมีจีรีฮะ
ฮะ
คือมีจีรีใส่ข้อถือว่าเลย
อ๋อ
เออ
รถ รถ
จอดโดนสิละ
สตาร์ทไม่ได้ต้องจี้ไดอย่างเดียว
จอดโดน
จี้ได สรุป สรุปสวิตช์ไม่ทำงาน อีกแล้วนะครับ
มันมีปอกแป๊กไม่ยังหรอ
เบรกขาก็ไม่มีครับคันนี้เดี๋ยวลองจี้ไดเอาก่อนนะครับ
มีปอกแป๊กว่าไม่ยังวะ
มา
เอาไว้
ฟังเสียงเครื่องนะครับเอ้า
เอา
ของแท้ครับของแท้
ติดไหม
เออพร้อมเนี่ย กินไก่เหรอพี่
ติดง่ายครับติดง่าย
ไม่หน่อยพี่หนึ่ง
แต่คือว่า ระบบเบรกระบบคลัตช์ยังไม่มีนะครับคันนี้ ดีไม่ดีน้ำน่าจะเข้าที่ไฟวิงกับจานกดเหมือนเดิม ได้ยกเกียร์เหมือนเดิมแน่นอน
ทีเดียว
อ่าโอเคครับเครื่องถือว่าโอเคครับ อ่ะโอเคครับผม มาดูคันนี้ครับผม ดีแม็กคันนี้ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อย แต่อุปกรณ์ไม่ครบนะครับเนี่ยจะไล่ใส่หมดแล้วก็ฟิว ฟิวนี่ไม่มีสักตัวเลย
บ่ถึงวะ
ฟิวไม่มีสักตัวครับ ใช้ระบบจี้ตรงก่อนครับ ต่อซีน้อยจี้ตรงก่อนนะครับ
โอ้ขัวไหม ยิบเสียบเลยวะ
โอ้ครับครับได้ได้ลองเบิ่งมันจอดโดนล่ะ
เอา โอ้ยข่อยคือจี้อยู่
จีอยู่เดี๋ยว
นี่นะครับ น้ำในมีครบ แต่อะไรไม่ครบ แล้วนะครับ ตั้งลอกคือแนวนะ โอเคครับ
มันหมดมันหมด
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเช็ค ก่อนกลับครับผมเดี๋ยวฟังเครื่องอีกคันนึงครับผม โอเค มาครับ คันที่สองครับคันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมีหมด มีครบหมด รอฟังเสียงแค่นั้นแหละครับคันนี้อุปกรณ์ครบอยู่นะครับ โอ้แอร์เย็นเลยเหรอขนาดท่านได้เปิดแอร์เย็นนี่นี่
เอาผ้าหมอน้ำไปสิเนาะ
เราถือ คันนี้ล้าได้อยู่ อ่ะ ฟังเสียงกันครับ โอเคได้ได้ได้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลง โอเค สบายเลยครับ ใส่แบตล็อกเลยพ่อ ล็อกแบตเลย ไป ลอง test รถก่อนครับก่อนจะกลับ ไปแล้ว เดี๋ยวใช่ไหม อ่าโอเค ไปเลย ครับโอเคครับ เดี๋ยวเช็ครถก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ครับ เสียงเครื่องก็เงียบดีอยู่นะครับ เป็นไงพ่อขับมาเป็นไง
เงียบดีเสียงนิ่มดี
อ๋อโอเค
เสียงโอเคอยู่เครื่องโอเค
นี่ครับ ระยะทางสองร้อย สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้เนาะ ระยะทางสองร้อยเกือบสามร้อยโลครับ ขับสบายสบายครับ นี่ รถน้ำอีกคันหนึ่งครับ นี่ ไปเลยลูกพี่ ไปแล้วครับ นี่ครับจอด เช็ค ความพร้อมแล้วเดินทางต่อไป ไปเลย เจอที่ร้านครับผม โอเค
เอามาถึงแล้วครับ โอ้มาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่คันแรกครับ มาถึงแล้วครับทีนี้ คันนี้คันแรกครับของช่างพร นั่นคันที่สองครับ โอ้ขับยิงยาวมาเลย เอา เอามานี่ก่อนก็ได้นี่ นี่นี่เขามานี่ก่อนแล้วก็หกล้อเขาพูดเลย โอ้ผมอะไรขึ้นนิ่มเลยวะจวดจ้าดขนาดพี่น้อง นี่คันที่สองครับมาถึงแล้วครับอ่ะ แล้วก็รถน้ำครับมาถึงแล้วนะครับ นั่นรถน้ำครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับ รถน้ำนั่นรถน้ำครับ โอ้ย แจ๋ว โอเคพ่อ พ่อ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  เรียบร้อยเอ้ารถน้ำนี่ตู้แอร์น้ำติ เอาวิ่งไกลขนาดนี้พ่อน อ่า มาดูครับรถน้ำถอยเก็บแล้วครับ ดูถอยเก็บแล้วครับ เบียดเก็บแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเบียดเก็บก่อนครับ อ่าโอ้รถน้ำออกมาเดียวๆอย่างนี้ก็สวยเถอะว่ารถแม่ โอ้สวยอ่ะเอาดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อ่า มาครับ รถน้ำ ชัสซีก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะชัสซีก็พอใช้ได้อยู่นะเนี่ยนะ นี่ครับชัสซีครับใช้ได้นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ แต่ถ้าอยากให้ดีก็เก็บหน่อยทำหน่อยครับ เนี่ยชัสซีพอใช้ได้ครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับ เครื่องดีด้วย เดินหน้าไปเดินหน้าไปดีเขาเอาเปแขวนไปครับ ไปย้ายกัน อ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งครับ ส่วน ดีแม็ก นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคันละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หรือว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่เป็นพ่อค้าจะมาตัดแพ็คคู่ ผมไปเดี๋ยวผมลดราคาพิเศษให้ทำไมผมถึงไม่เอาเครื่อง common rail นะครับทำไมผมถึงเอาประมูลแค่สองคันนี้เพราะว่าคือเครื่อง common rail เวลา ผมไม่รู้ว่ารถจะมีปัญหาไหมเอาบอกตรงๆเลยนะครับเวลาเราไปประมูลเนี่ยเราประมูลวัดดวงแล้วทีนี้ถ้าสมมุติมีปัญหาปุ๊บเครื่อง common rail อ่ะมันมันมันซ่อมเยอะ <laughs> การดูแลรักษามันดูแลรักษายากผมชอบผมชอบในลักษณะ รถแบบนี้มากกว่านะครับมันดูแลง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับรถตำรวจที่ผมประมูลมาขาย เอฟ ซี เราพี่น้องเราจำได้ไหม เป็นตัวเดียวกับรถตำรวจที่ผมประมูลมาขายอ่ะเป็นตัวเดียวกับดากอนเครื่องยังเป็นเครื่องดากอนอยู่เลยนะครับตัวนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไปตั้งราคาแสนกว่าอยากให้ เอฟ ซี เราอยากให้พี่น้องเราคิดถึงเรื่องสภาพรถแล้วคิดถึงตัวรถที่ขับได้วิ่งได้ในลักษณะอย่างนี้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power อะไรอย่างเงี้ย การใช้งานที่มัน คุ้มค่านะครับรถวิ่งได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยยังไม่รู้เลย <laughs> เออมัน มันรถวิ่งได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้ดูไม่เลยรถวิ่งได้เท่าไหร่ในแต่ละคันเนี่ย ช่างทอน คันนี้ห้าแสนกว่าคันนั้นอ่ะ
อันนั้นระบบฟิวไม่มีครับต่อตรงมากก่อน
โอ้ระบบฟิวบ่มีเลยบอนี่
แมนต่อตรงมาเลย
ตัวตรงมา
แมน
อ๋อคันนี้วิ่งห้าแสนกว่าครับ คันเนี้ย แต่มันก็ยังงามอยู่อ่ะทอน เนาะ แสดงว่าตอนไปฮอดปุ๊บสตาร์ทที่เดียวแจ๊ะตึงเลย
แมนแต่คันนี้มันได้หาจับใส่ก่อน
อ๋อ ได้หาเดี๋ยวหาอะไรใส่ครับ ก็คือขาดอะไรบ้างวะขาดฟิวส์ ชุดกล่องฟิวส์นี่ขาดหมดเลย
ฟิวสายนะของฟิวนี่ผมมี
เออสาย อ๋อ
ฟิวไม่มี
ระบบฟิวส์เดี๋ยว
เลยต่อต่อตรงที่เอาครับ
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาจัดการครับผมเนี่ยครับคันละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องดากอน สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะดูแลง่ายนะครับช่างทอนก็เครื่องตัวนี้ไหม
ตัวนี้ครับตัวเดียวกันเลยครับ
เป็นเนี่ย รถรุ่นเดียวกันพ่อม
แม่นแต่ของผมบางท่านเนี่ยเป็น
เออ
ผมเป็นที่สี
ยังเป็นมือหมุนอยู่ <laughs> แต่นี่เป็นไฟฟ้า ของช่างทอนของช่างทอนเข้าไป นะครับของช่างทอนก็ยังเป็นราคาแสนสี่อยู่เลย
ใช่ครับ
แสนสี่แสนห้าอยู่เลยใช่ไหมช่างทอนเออเป็นมือหมุนด้วยแต่นี่ตัวนี้ไฟฟ้านะ
ใช่ใช่
เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะคันของช่างทอนที่ใช้ประจำอ่ะอ่านั่นนั่นนั่นอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ถึงร้านแบบสวัสดิภาพแล้วครับผม อ่ะมาต่อเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าอ่ะโอเคนะฮะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความน่าใช้ชื่อนี้การันตีความถูก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับคันละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะสภาพไม่ได้แตกต่างกันคันละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะ ส่วน รถน้ำ สองแสนห้าหมื่นบาทเอกสารชุดโอนผมรับผิดชอบให้หมดนะครับอ่ะตามนั้นนะครับฝาก เอฟ ซี เราฝากพี่น้องเรานะขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ